วันศุกร์ที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 กองบัญชาการกองทัพไทย จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2567 โดยมีพลเอกทรงวิทย์ หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยผู้บังคับบัญชา หัวหน้าส่วนราชการในกองบัญชาการกองทัพไทย และสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทย เข้าร่วมแสดงความจงรักภักดีโดยพร้อมเพรียงกัน โดยมีกิจกรรมที่สำคัญประกอบด้วย พิธีตักบาตรพระสงฆ์สามเณร 93 รูป พิธีเจริญพระพุทธมนต์ พิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล พิธีถวายเครื่องราชสักการะ ถวายพระพรชัยมงคล และพิธีไถ่ชีวิตโคจำนวน 9 ตัว ปล่อยปลาจำนวน 9,999 ตัว และการจัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานเฉลิมพระเกียรติของกองบัญชาการกองทัพไทย ณ วัดบางแพรกเหนือ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี การจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2567 ของกองบัญชาการกองทัพไทยในครั้งนี้ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตลอดจนเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างสมพระเกียรติ กองบัญชาการกองทัพไทย ขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในด้านต่างๆ อาทิ มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ เพื่อสร้างอาชีพ การอนุรักษ์ส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทย การพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน และผู้ยากไร้ในพื้นที่ห่างไกล ตลอดจนพระราชปณิธานอันแรงกล้าในการอนุรักษ์ป่าต้นน้ำ โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่เป็นต้น โดยกำลังพลของกองบัญชาการกองทัพไทย พร้อมสืบสานพระราชปณิธานในด้านต่างๆ ของพระองค์ มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติราชการ เพื่อประโยชน์สุขแก่ประเทศชาติและประชาชนตลอดไป